สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้นำเสนอผ้าไหม ยี่สิบแปด ตะกอนะคะ ทอยกดอก ลายรวงข้าวนะคะ เป็นผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะ มาชมเลยค่ะ สีธรรมชาติสวยๆนะคะ ผ้าไหม ยี่สิบแปด ตะกอทอยกดอกมีหน้านางสีธรรมชาตินะคะ ลายรวงข้าวสวยๆนะคะ มีหน้านาง เป็นผ้ายกดอกนะคะ แบบใหม่นะคะ ลายลีลาวดีนะคะ ปกติจะเป็นผ้าคลุมไหล่เท่านั้นนะคะ วันนี้มาเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางแต่ไม่มีครุย เนื้อผ้าหนามากนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นลายลีลาวดีนะคะ หรือบางท่านอาจจะเรียกลายแบงคอกนะคะ ผ้าผืนนี้สวยมากนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นลายใหม่นะคะ เพิ่งมานะคะ ท่านใดสนใจทักมา ยี่สิบแปด ตะกอทอยกดอก ลายลีลาวดีนะคะ สีธรรมชาติมีหน้านาง ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ เป็นลายยกดอกมาใหม่ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สีธรรมชาติสวยมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ พื้นต่อไปนะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ เชิงช้างมีหน้านางชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ลายเล็กๆนะคะ สวยงาม ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว เชิงช้างสวยๆ มีหน้านางชายครุยนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะหกตะกอทอยกดอกสีธรรมชาตินะคะ มีหน้านางชายครุยเชิงช้างค่ะ ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ช้างสวยๆนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปเป็นพญานาคสวยๆ นาคสีฟ้ากับสีแดงนะคะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยผ้าผืนนี้สองเม็ดกว่า กว่าเยอะเลยนะคะ เกือบครึ่งนะคะ ด้วยความที่ว่านาคนะคะ เขาจะทำให้นาคด้านละสี่ตนนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ หน้านางแบบนี้ เป็นพญานาคข้างละสี่นะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ พญานาคสวยๆ สีสวยมากนะคะ สีฟ้ากับสีแดง ผืนละ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ ผืนละ สี่พันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าเกือบสองเมตรครึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ไก่สวยๆค่ะ ผ้าห้าตะกอโทยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ไก่เป็นสีม่วงชมพูนะคะ ไก่เป็นม่วงชมพู ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ไก่ข้างละสามตัวค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ไก่ตัวนี้ก็สวยนะคะ ไก่ตัวนี้ก็สวยออกม่วงชมพูนะคะ สีขาวคือเด่นนะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ไก่สวยๆนะคะ ไก่สวยๆ สีออกม่วงชมพูสวยมากนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้สีฟ้า เหมือนลายรวงข้าวนะคะ ผ้าผืนนี้เชิงบนล่างค่ะ ผ้าผืนนี้สวยนะคะ เป็นสีฟ้าสีสวยมากนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยมีหน้านางชายครุยนะคะ สีฟ้าสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สีงาช้าง สวยๆ มีหน้านางชายครุยค่ะ เราคัดเนื้อผ้าสวยๆมาให้แล้วนะคะ ผืนนี้เชิงบนล่างค่ะ ผ้าผืนนี้เชิงบนล่าง มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคานี้ลดพิเศษนะคะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท สีงาช้างราคานี้ไม่มีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท ผืนต่อไปนะคะ ผ้าห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ลายนี้ก็สวยนะคะ เป็นลายแบบนี้ เป็นลายเต็มผืนแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะ สามพันสามร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสวยๆเราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ เนื้อผ้าชัดๆนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอผ้าสวยๆนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกนำไปใช้นะคะ ตอนนี้กฐินหมดแล้ว มีงานผ้าป่านะคะ งานมงคลต่างๆนะคะ งานบวชงานแต่งนะคะ ก็รับไป ใช้นะคะ ผ้าไหมใส่ยังไงก็สวยค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม จะมีเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ จะมีปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ มี ภาพนิ่งนะคะ ไว้ท้ายคลิป ไว้ชมเผื่อ ชมเวลายกแล้วไม่ทัน ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ